อายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ย้อนไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา วงการท่องเที่ยวและป่าไม้ในประเทศไทยต้องสะเทือน เมื่อหน้าหนังสือพิมพ์ตีข่าวใหญ่ถึงเรื่องการบุกรื้อรีสอร์ทที่รุกล้ำพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานด้วยการจัดการอย่างดุเดือดและเด็ดขาดแบบไม่เกรงกลัวอิทธิพลจากอำนาจมืดหน้าไหน จากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ทวงคืนพื้นที่รื้อรีสอร์ทรุกป่า
ที่วังน้ำเขียวเนี่ยถือว่าเป็นที่ ที่สำคัญ เพราะว่าวังน้ำเขียวเนี่ยมันเป็น ได้รับการยกย่องว่าเป็นโอโซน ที่มันอากาศบริสุทธิ์อันดับเจ็ดของโลก แล้วก็มีบ้านพักหรูๆรีสอร์ทหรูๆของคนที่มีตังค์เนี่ยไปสร้างกันมาก ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เพราะทุกคน ที่เป็นเจ้าของเนี่ยล้วนแต่เป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการทหารตำรวจใหญ่ๆทั้งนั้นน่ะ ไม่เคยมีใครทำเจ้าที่ป่าไม้ก็ไม่เคยทำ แล้วก็ปล่อยปละละเลยกันมานาน
ทับลานเนี่ย ในอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่ามรดกโลกของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อก่อนนี้มันเป็นผืนป่าเดียวกัน นะฮะ ต่อมาเนี่ยมันมีการบุกรุก บุกรุกกันมากขึ้นนะฮะทั้งทั้งชาวบ้านเองที่เข้าไปพวกเกษตรกรทั้งหลายแล้วก็นายทุนนะฮะ อดีตนักการเมืองข้าราชการอะไรเงี้ยเข้าไปปลูกบ้าน ปลูกรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศ
เริ่มมีมานานแล้วนะครับ เอ่อ เนื่องจากพื้นที่ของอุทยานทับลานเนี่ย มันเป็นพื้นที่ป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ อากาศค่อนข้าง ร้อนชื้นนะครับเพราะนั้นทำให้นักลงทุนเนี่ยหรือนายทุนเนี่ยสนใจพื้นที่ดังกล่าวก็มีการกว้านซื้อกันเป็น มโหฬารนะครับเมื่อซื้อที่ดินได้จำนวนมากๆเนี่ย ประกอบกับมีนักท่องเที่ยวสนใจในเรื่องอากาศ ก็มีการมาติดต่อทำรีสอร์ทพักแรมกัน
พอดีคุณเทวินเนี่ย เขาเป็นหัวหน้าที่ทับลานมาก่อนผมประมาณห้าเดือน ผมเป็นทิบดีตอนนั้นผมก็ฝังใจทับลานมันซื้อขายกันได้ยังไงผมก็เรียกเทวินมาพบ ว่าเรื่องราวมันเป็นไงทับลานในอุทยานมันซื้อขายกันยังไงที่ดงที่ดินไปสร้างโรงแรมมันเต็มไปหมด คุณเทวินก็บอกว่าเรื่องนี้มันจับก่อนแล้วก็มีเคยจับกันอยู่ก็มี และจับใหม่ก็มี และยังซื้อขายปากเปล่าเรื่อยๆ
แน่นอนฮะสำหรับพื้นที่ที่เป็น ทรัพยากรของธรรมชาติของเราก็เป็น ที่สวยๆงามๆอย่างเช่นอำเภอวังน้ำเขียวเนี่ยฮะก็เป็นที่สูงชันเป็นภูเขาเนี่ย มันก็เลยทำให้มีการบุกรุก แย่งชิงทรัพยากรกันนะครับมีการบุกรุกพื้นที่ค่อนข้างมากนะฮะทั้งทั้ง อำเภอวังน้ำเขียวแล้วก็อำเภอทางอำเภอคอนบุรีด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำให้ หลังจากนั้นมีการบุกรุกแล้วเนี่ยพื้นที่ที่อยู่สูงชันเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีราคาไม่มีคนสนใจเพราะว่าปลูกพืชปลูกมันปลูกอะไรไม่ค่อยได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยทาง คนในทุนหัวใสก็เอาพื้นที่ตรงนี้มามามาเป็นที่พักตากอากาศบ้างมาเป็นรีสอร์ทบ้างก็เลยทำให้มีการบุกรุกขยายตัวออกไปเป็นบริเวณกว้างมากขึ้นนะโดยเฉพาะทางด้านอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ
ท่องเที่ยวเนี่ยบูมไปในที่นั่นเพราะบรรยากาศดีมากนะฮะก็เลยมีการบุกรุกป่าบุกรุกพื้นที่อุทยานทำรีสอร์ทกันมากมายมหาศาลทั้งของเอกชนทั่วไปทั้งคนในพื้นที่นะครับเอกชนทั่วไปนายทุนทางกรุงเทพ แล้วก็รวมทั้ง บรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการ คนที่มีชื่อเสียง นักการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นและระดับชาติก็ไปสร้างไปทำรีสอร์ทส่วนตัวทำรีสอร์ทเพื่อธุรกิจเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเป็นที่อะไรต่ออะไร
ผมก็ถามส่วนใหญ่ใครเป็นคนมาซื้อขายที่ก็บอกคนกรุงเทพทั่วๆไปต่างประเทศยังมีนะโฆษณาขายทางอินเทอร์เน็ตบอกไหนคุณรวบรวมสิ มันมีกี่รายทั้งหมดคดีสิ้นสุดไม่สิ้นสุดอะไรต่างๆคุณเทวินเขาก็เอามารวบรวมให้ตอนนั้นรู้สึกประมาณสัก ยี่สิบสองรายนะฮะที่ศาลสั่งยุติไปแล้วเนี่ย ผมก็ปรึกษากฎหมายกองนิการกรณีที่ศาลยุติแล้วทางกองนิการก็บอกสามารถใช้มาตรายี่สิบสองได้เลย อำนาจทิบดี
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หมวด สาม การคุ้มครองและดูแลรักษาอุทยานแห่งชาติ มาตรา ยี่สิบสอง ระบุว่าในกรณีที่มีการฝ่าฝืนพระราชบัญญัตินี้เป็นเหตุให้มีสิ่งปลูกสร้างขึ้นใหม่หรือมีสิ่งอื่นใดในอุทยานแห่งชาติผิดไปจากสภาพเดิมให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจสั่งให้ผู้กระทำความผิดทำลายหรือรื้อถอนสิ่งนั้นๆออกไปให้พ้นอุทยานแห่งชาติหรือทำให้สิ่งนั้นๆกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้วแต่กรณีถ้าผู้กระทำความผิดไม่ปฏิบัติตามหรือถ้าไม่รู้ตัวผู้กระทำความผิดหรือเพื่อป้องกันหรือบรรเทาความเสียหายแก่อุทยานแห่งชาติพนักงานเจ้าหน้าที่จะกระทำการดังกล่าวแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งเสียเองก็ได้ตามสมควรแก่กรณีและผู้กระทำความผิดมีหน้าที่ชดใช้ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสียไปในการที่พนักงานเจ้าหน้าที่กระทำการเสียเองนั้น
ทางกรมอุทยาน เกรงว่าถ้าปล่อยไปอย่างเนี้ยผืนป่าทับลานเนี่ย จะหมด นอกจากจะหมดแล้วเนี่ยจะทำให้ มรดกโลกเขาใหญ่เนี่ยถูกถอดถอนด้วย
ประมาณสักปีห้าสี่ ตอนนั้นเนี่ยสมัยท่านอธิบดีสุวิทย์รัตนมณีเป็นอธิบดีกรมป่าไม้ เป็นคนพูดคนแรกเลย ว่าจะไปรื้อไปตรวจสอบรีสอร์ทที่บุกรุกที่เขาแผงม้า เขาแผงม้ามันในพื้นที่ของป่าสงวนแห่งชาติ
ชาวบ้านที่ทำกินไม่เป็นไร แต่พวกที่เข้าไปบุกรุกสร้างอาณาจักรทั้งหลายแหล่เนี่ย จะต้องออก ก็มีการฟ้องร้องกัน โดยเฉพาะพวกรีสอร์ทใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นชื่อทะเลหมอกรีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่มากเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในเก้า เก้าแห่งที่โดนฟ้องแรกๆเลย
พอป่าไม้เปิดเนี่ยอุทยานมาต่อ อธิบดีป่าไม้คือคุณสุวิทย์รัตนมณีเนี่ย ก็จบวนศาสตร์รุ่นสามสิบเจ็ด อธิบดีกรมอุทยานคุณดำรงพิเดชก็จบวนศาสตร์รุ่นสามสิบเจ็ดรุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกัน แต่อุทยานเนี่ย มาดูแลพื้นที่มากกว่าป่าไม้ที่วังน้ำเขียว
พอดีในช่วงนั้นที่ กรมอุทยานแห่งชาติเนี่ยมีนโยบายที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ก็เลยเกิดนโยบายที่จะปราบปรามหรือว่า ขอคืนพื้นที่อุทยาน
ป่าไม้เนี่ยกำลังมันน้อยพอเป็นข่าวจุดมาก็เงียบไป <laughs> แต่กรมอุทยานเนี่ยเขาไปลุยเลยส่วนที่กำลังเจ้าหน้าที่อุทยานทั่วประเทศตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้เนี่ย มารวมกันที่ทับลานเนี่ยตอนนั้นเป็นประวัติศาสตร์และแบ่งเป็นทีมทีมมาสี่คนถึงเจ็ดคน ไปวัดพิกัดไปตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ไปตรวจสอบอะไรแล้วทำแจ้งความทั้งหมด คือส่วนที่กำลัง หัวหน้าอุทยานทั่วประเทศเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของคดีหนึ่งคดีที่วังน้ำเขียว คดีไหนที่ ครบอายุเนี่ยหรืออยู่ในศาลที่ศาลพิพากษาแล้วเนี่ย รื้อถอนทุบทิ้งหมดเลย เราจึงได้เห็นการรื้อถอนทุบทิ้งครั้งใหญ่ที่สุด
การปฏิบัติการรื้อถอนครั้งประวัติศาสตร์นี้แม้เจ้าหน้าที่จะถือเอกสารอนุญาตให้รื้อถอนจากศาลไปด้วยแต่การต่อสู้กับอำนาจอิทธิพลและอำนาจเงินไม่ใช่เรื่องง่ายหลายคนเกือบต้องเอาชีวิตทิ้งไว้ในภารกิจนี้ติดตามช่วงหน้าจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ทวงคืนพื้นที่รีสอร์ทรุกป่า
การรื้อถอนตึกพวกนี้ที่มูลค่าเป็นร้อยๆล้านบาทเนี่ย ไม่มีใครคิดว่าเราจะกล้าทำไม่มีใครคิดว่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชจะกล้าทำนะครับ
บรรยากาศปฏิบัติการเนี่ย เจ้าหน้าที่ใช้ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ดนะ ยี่สิบหกต่อยี่สิบเจ็ด ถามว่าทำไมต้องใช้ตอนกลางดึกตอนนั้นเข้าไปประมาณสัก เกือบเกือบเที่ยงคืนนะฮะมีการระดมกำลังแล้วก็เข้าไปเกือบเที่ยงคืนเพราะว่าเพื่อป้องกันการต่อต้านจากชาวบ้านเนื่องจากนายทุนกลุ่มนายทุนเนี่ยไปปลุกระดมชาวบ้านว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่า ทางรีสอร์ทอะไรโดนรื้อถอนเนี่ยชาวบ้านก็จะโดนด้วย
การรื้อที่นั่นเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องม็อบ จริงๆผมต้องการจะรื้อกลางวันด้วยซ้ำเพราะเป็นห่วงไอ้ลูกน้องพิทักษ์ป่าทั้งหลายเนี่ยกลัวจะโดนต่อต้านกลัวจะโดนลอบยิงกลัวจะโดนอะไรต่างๆ เพราะโกรธเข้าไม่ได้เขาก็เตรียมม็อบมาเหมือนกัน
ทราบว่าก็จะมีกลุ่มชาวบ้านมาขัดขวาง กลุ่มชาวบ้านนี้ก็มาจากหนึ่งผู้เสียผลประโยชน์ซึ่งมีไม่กี่ราย สองก็คือกลุ่มชาวบ้านที่ถูก ให้ข้อมูลในทางที่ผิด ว่าถ้าเมื่อรื้อถอนรีสอร์ทนี้ได้แล้วก็ต้องรื้อถอนชาวบ้านด้วยนะครับแล้วก็สามก็เป็นกลุ่มคนที่เสียผลประโยชน์โดยจะต้องเสียผลประโยชน์โดยตรงก็คือกลุ่มเจ้าของรีสอร์ทกับบ้านพักตากอากาศก็พากันมารวมตัวขัดขวาง
กลางวันเข้าไม่ได้ผมบอกเอางี้ตอนบ่ายๆอย่าพึ่งเข้าไปนะเดี๋ยวก็จะโกรธชาวบงชาวบ้าน รอตอนบ่ายตอนนั้นผมอยู่ในกรุงเทพผมก็โทรศัพท์ประสาน ก็โทรมาเกือบบ่ายสามเข้าไม่ได้แล้วขู่จะฟางระเบิดด้วย โอ้โหอย่างนี้แรงไปแล้วผมเอาอย่างนี้ผมก็ประชุมที่กรมเนี่ยคิด เอางี้ เดินเลาะป่าอย่าไปเดินบนเส้นทาง เอาวันเนี้ยมืดก็ต้องเอาจำเป็นจะต้องเอาให้จบวันนี้เพราะกำลังมาแล้วเนี่ย
ชาวบ้านก็กลัวกลัวว่าถ้าเกิดว่า ทางรีสอร์ทโดนรื้ออุทยานเอาที่คืนนะฮะตัวเองก็จะไม่มีที่ทำกิน อ่าซึ่งไม่ใช่ คนละประเด็นนะครับอันนี้เฉพาะคนที่ศาลพิพากษาว่าผิดจริงแล้วสั่งให้รื้อถอนแล้วนะฮะทางกรมอุทยานก็ถึงเข้าไปรื้อถอน วันนั้นก็เลยระดมเจ้าหน้าที่ สี่พัน กว่านาย พร้อมรถแบ็คโฮพร้อมอุปกรณ์เครื่องจักรทั้งหลายเข้าไปในตอนกลางคืน
เราก็เลยขยับเวลามาเรื่อยๆนะครับในเวลาตอนค่ำประมาณสักทุ่มเศษๆก็มีการขว้างระเบิดมือเข้ามาใส่ที่บริเวณที่พักเจ้าหน้าที่ที่เตรียมความพร้อมอยู่นะครับ บริเวณนั้นเนี่ยเป็นบริเวณที่เจ้าที่พักแล้วเก็บเครื่องจักรสำหรับการรื้อถอนด้วย ก็เราก็ขยับเวลาไปเรื่อยๆนะครับเพื่อดูความปลอดภัยเวลาประมาณสักสี่ทุ่มก็มีการ เผายางรถยนต์ขวางทางเข้าทะเลหมอกรีสอร์ทเอารถยนต์เข้ามาขวาง
ผมไปกับอธิบดีอุทยานเนี่ยที่ไปรื้อเนี่ยนะทุกแห่งเลยนะ เวลาไปรื้อต้องปิดโทรศัพท์ สั่งเจ้าหน้าที่ทุกคนปิดโทรศัพท์ ถ้าเปิดโทรศัพท์เนี่ยรื้อไม่ได้ มันมีการร้องขอมีการขอมาตลอด
แต่รื้อวันนั้นน่ะให้ออกกันเก้าจุดมันเก้าแห่ง ที่จุดทะเลหมอกนะจุดสุดท้ายใหญ่หน่อย ก็กระจายกันออกเก้าจุดกำลังพันคนมั่งห้าร้อยมั่งแต่จุดเล็กจุดใหญ่ก็ทำพร้อมกันทีเดียวหมด ก็เรียบร้อยดีทั้งเหนือจุดสุดท้าย หมู่บ้านทะเลหมอกเนี่ยก็เอากำลังโอนขึ้นมาทำจุดนู้นเสร็จก็ ใช้กำลังถ่ายออกที่นั้น นี่แหละก็เป็นก็เป็นภารกิจที่สุดท้ายที่ผมทำ
ไปดูจนปลอดภัยแล้วนะครับก็เฝ้าเฝ้ารอเวลาจนกระทั่งว่าชาวบ้านกลุ่มชาวบ้านเริ่มกลับแล้วเพราะมันเริ่มดึกแล้ว แล้วก็ก็เตรียมความพร้อมเวลาตีหนึ่งเราก็เริ่มเข้าเข้ารื้อถอนก็ ไม่มีอุปสรรคเนื่องจากว่ากลุ่มชาวบ้านเองก็เจ้าที่นี่มีเยอะชาวบ้านเองเมื่อเห็นเจ้าที่เยอะก็ก็พากันล่าถอยไปก็มีเสียงกลเสียงด่ามาบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านไปด้วยดีเครื่องจักรสามารถเข้าทำการรื้อถอนได้เพียงแต่ว่าในการรื้อถอนขณะนั้นเนี่ย เนื่องจากเป็นเวลากลางคืนแล้วก็ ทำนานไม่ได้เพราะทางเข้าออกมีทางเดียวแคบๆเราก็เลยทำกันแค่บางส่วนก็รื้อถอน เพื่อที่จะให้เจ้าของเนี่ยได้รู้ว่าเราเอาจริงแล้วนะ
ถามว่าชาวบ้านรู้ไหม ผมเชื่อว่าชาวบ้านที่ อาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยเขารู้ นะฮะ เขาเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบนั้นเขาเขาเข้าใจว่าอะไรคืออะไร อ่าแต่ปัญหาคือว่านายทุนที่เข้าไปปลูกสร้างเนี่ย ถามว่ารู้ไหมก็คงจะรู้แหละ
ผมเนี่ยไปรื้อทุกทุกครั้งนะไปรื้อทุกครั้งเนี่ย เห็นสิ่งปลูกสร้างโอ้โหมัน มันมันมหึมาในป่าที่เราไม่ ไม่ไม่เคยคิดว่าจะสร้างใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ตรงนี้มากกว่าที่จะที่จะว่าทำไมนายทุนถึงตัดสินใจเลือกพื้นที่ต่างๆไม่ใช่เขาไม่รู้ผมเชื่อว่าเขารู้แต่ด้วยความละโมบ
แต่อุปสรรคในปฏิบัติการรื้อถอนครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ชาวบ้านเพราะหลังจากนั้นก็เกิดคดีความฟ้องร้องเจ้าหน้าที่มากมายรวมถึงการอาฆาตมาตร้ายที่แฝงมาภายใต้อำนาจที่มองไม่เห็น
หลังจากที่มีการเข้าไปรื้อถอนเข้าไปติดป้ายว่าจะประกาศรื้อถอนเขตนี้เนี่ย ผลกระทบมันมี สองสามด้านนะฮะ ด้านแรกกับในพื้นที่เอง มันกระทบไปถึงจากอำเภอนาดีเนี่ยตรงป่าทับลานเนี่ยไปถึงวังน้ำเขียว มีการรื้อต่อเนื่องมีการฟ้องร้องต่อเนื่อง
พอหลังจากงานนั้นมาเนี่ยการรื้อถอนทุบทิ้งก็ชะลอไปพักหนึ่งเพราะว่า ปัญหาจาก การเมืองเนี่ยเข้ามาแทรกแซงการทำงานของเจ้าที่ใช่ไหมฮะเจ้าที่ก็ทำงานลำบากคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ผมช่วงที่มีการรื้อถอนเนี่ยเปลี่ยนที่นอนทุกวันนะ
ก็มีการข่มขู่ ขู่ว่าจะยิงทิ้งขู่ว่าจะทำร้ายมีการแม้กระทั่งมีวางระเบิดรถอะไรอย่างเงี้ย
มีอยู่หลายครั้งที่เราโดนขู่นะครับ จากกลุ่มผู้มีอิทธิพลที่มองไม่เห็นเนี่ยก็ ก็มีสายข่าวของเรานะครับวงในแจ้งมาว่ามีการส่งมือปืนเข้ามาหลายกลุ่มนะครับเมื่อเรารู้ตัวเราก็ขอความช่วยเหลือจาก จากกลุ่มนักข่าวที่คอยคอยติดตามการทำงานของเราอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะ ออกข่าวทางพิมพ์เพื่อเป็นการ ทำให้ประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่ามีกลุ่มมือปืนเข้ามาปองร้ายเรานะที่กลุ่มพวกนี้ก็แตกกระจายไป
มันอิทธิพลในท้องที่คนที่ลงทุนเป็นสิบสิบล้านเนี่ยแล้วเห็นรีสอร์ทตัวเองถูกไอ้แมคโครจ้วงจวบจวบจวบไปเนี่ย มันทำใจลำบากนะ
การทำอะไรก็ตามทุกอย่าง ในสังคม มันต้องมีคนได้รับผลกระทบทั้งบวกและลบนะฮะ ด้านบวกคนชอบใจก็โอเคด้านลบไม่ชอบใจก็ต้องมีปฏิกิริยาต่อต้าน
อย่างร้านอาหารนี่มีบางแห่ง ขึ้นป้าย ไวนิลไว้เลยว่าขายอาหารนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ว่าไม่ขายให้เจ้าที่กรมป่าไม้และกรมอุทยาน ก็เคยเข้าไปเจอเจอป้ายแล้วก็ต้องถอยกลับมา ก็มีบางบางร้านเป็นร้านอาหารแบบชาวบ้านชาวบ้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวธรรมดา เราเข้าไปทานอาหารทำงานแล้วก็ทานอาหารเขาก็ทำไปบ่นไปอะไรแบบนี้ฮะด่าไปด้วยก็เจอฮะเจอเจอการต่อต้านแบบนี้เยอะก็ค่อนข้างเครียดเจ้าที่ผู้ปฏิบัติเองนะครับ ก็ ถ้าผมไม่ไปด้วยเนี่ยอย่างช่วงเวลานั้นนะถ้าผมไม่ออกไปด้วยเนี่ยเขาจะขาดความมั่นใจมากแต่ถ้าตัวหัวหน้าไปด้วยเนี่ยโอเคเขาเขาถือว่าเดินตามผู้ใหญ่แล้ว <laughs> ก็ก็ยากพอสมควรนะในการทำงานนะ
แม้จะทำให้หลายคนไม่ถูกใจแต่ถึงอย่างไรความถูกต้องก็ต้องมาก่อนจากวันนั้นจนถึงวันนี้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจนั้นยังคงมีคดีความติดตัวไม่มากก็น้อยและสิ่งที่เราอยากรู้คือทุกวันนี้การจัดการกับคดีรีสอร์ทรุกป่าดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วและยังมีที่อื่นอีกหรือไม่ติดตามช่วงสุดท้ายจากหน้าหนึ่งถึงวันนี้ทวงคืนพื้นที่รีสอร์ทรุกป่า
พอเราเริ่มทำให้เห็นเนี่ยเจตนาก็คือทำให้เห็นว่า เอาจริงแล้วนะนับจากวันนี้ไปที่เรารื้อถอนเนี่ยถ้าคุณไม่รื้อถอนต่อเราจะรื้อถอนให้แล้ววิธีการรื้อถอนของกรมอุทยานเนี่ยอาจจะไม่ได้ประณีตอย่างที่ท่านทำใช่ไหม ก็เราก็ถอยออกมาหลังจากนั้นมาก็เจ้าของเองก็ก็เริ่มเริ่มคงจะคิดได้ว่าเราเอาจริงก็เริ่มเก็บเริ่มรื้อเริ่มถอนแต่ว่าวันนี้ทราบว่า ยังมีความพยายาม นะครับ ทั้งในทาง กระบวนการยุติธรรมก็คือการฟ้องเจ้าที่ฟ้อง ผมฟ้องหัวหน้าอุทยานในขณะนั้นฟ้องกลุ่มขบวนเจ้าที่ที่เข้าไปร่วมทั้งหลายแหล่เพื่อจะเบรกการทำงานของเรา
คือคดีความมันอย่างนี้เขาฟ้องร้องเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะฟ้องร้องผมนะบุกรุกยามค่ำคืนมั่งทำลายทรัพย์สินเสียหายวันนี้คดียังอยู่ยังไม่จบแต่ว่าศาลก็ทยอยยกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องไปนะฮะก็ก็ก็ไม่ว่ากันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ก็ฟ้องว่าทำยามวิกาลบ้าง หรือทำตามอะไรก็ก็ก็ฟ้องไปตามอย่างนั้นแหละฮะแต่อำนาจหน้าที่ของอุทยานเนี่ยมันทำได้อยู่แล้ว เจ้าหน้าที่เพราะว่าคุณเข้ามาในเขตของ ไอ้ป่าอนุรักษ์เนี่ยเขามีกฎหมายห้ามอยู่เพราะว่าอย่างกรมอุทยานเนี่ยเขาก็มีมาตรา ยี่สิบสอง ที่สามารถดำเนินการรื้อถอนได้ทันทีอย่างป่าไม้ก็มีมาตรา ยี่สิบห้า ของพรบป่าไม้เนี่ยสามารถที่จะรื้อถอนได้ทันทีแล้วก็มีเกณฑ์ว่าถ้าปักป้ายเสร็จเนี่ยสามสิบวันคุณต้องมาแสดงตัวถ้าคุณไม่แสดงตัวคุณให้เวลาอีกสิบห้าวัน ก็จะทำการรื้อถอน แล้วก็จะเรียกเก็บค่ารื้อถอนจากเจ้าของรีสอร์ทนั้นๆใช่ไหมฮะคุณไม่มีเจ้าของได้ไงเพราะว่าคุณเสียค่าน้ำค่าไฟมีติดองค์ติดแอร์ติดอะไรไปอย่างเงี้ย
คดีทุกวันนี้ก็ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่ศาลก็บางส่วนก็พิพากษาแล้วบางส่วนก็ยังไม่พิพากษา คดีเนี่ยพิพากษานี่คือหมายถึงคดีสิ้นสุดนะฮะคือศาลสั่งรื้อถอนนะฮะคือศาลสั่งรื้อถอนเนี่ยยังไงก็ต้องรื้อถอนไม่สามารถจะกลับมาเป็นให้เช่าได้ นะครับคือกรมอุทยานไม่มีกฎหมายตัวนั้นเลยที่ว่าจะให้มาเช่าในเขตพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งไม่ว่าจะเปลี่ยนรัฐบาลไหนก็ตามถ้าตามยึดตามคำสั่งศาลแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องรื้อ
การรื้อถอน ยังไม่หมดแต่ว่า อย่างที่ว่าเนี่ย ยังติดเรื่องการเมืองด้วยส่วนหนึ่งสองเรื่องของคดีคดีความที่อยู่ในชั้นศาลบ้างอยู่ในชั้นอุทธรณ์บ้าง หลายๆแห่งมีทั้งหมดสี่ร้อยกว่าคดีฮะ ที่เฉพาะที่วังน้ำเขียวอ่ะ สี่ร้อยกว่าคดีถ้าคดีไหนหมดก็ทยอยรื้อไป
แต่ก็ต้องถือว่าภารกิจประสบผลสำเร็จอย่างสวยงามในแง่ของการกระตุ้นผลักดันให้ผู้คนหันมาตื่นตัวเรื่องการอนุรักษ์ธรรมชาติระมัดระวังในการซื้อขายและตรวจตราโฉนดที่ถืออยู่ในมือกันมากขึ้น
หลังจากที่เรามีการเข้ามาเอาจริงเอาจังในการที่จับกุมขับไล่รื้อถอนพวกที่มาบุกรุกลักษณะของเป็นรีสอร์ทบ้านพักตากอากาศเนี่ย มันก็ทำให้การซื้อขายที่ดินบริเวณ ทั้งทั้งหมดนะฮะก็เริ่มอยู่ชะงักลงราคาที่ดินก็เริ่ม มันก็เริ่มเหมือนก็ไม่มีคนซื้อไม่มีการซื้อขายนะฮะและการขยายปลูกสร้างใหม่ๆเนี่ย มันก็จะไม่มีเพราะเราถ้ามีเราก็จะไปดำเนินการดำเนินคดีอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ ผมคิดว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งในการที่จะไม่ให้เข้ามา ซื้อขายเปลี่ยนมือกันต่อ
คนที่เข้าไปอยู่ที่แรกเนี่ย น่าจะรู้ตั้งแต่ต้นว่าตัวเองบุกรุกหรือเปล่า คุณเข้าไปตัดต้นไม้หนึ่งต้นอ่า คุณก็รู้แล้วว่าพื้นที่ตรงนั้นมันไม่ใช่ของคุณนะอ่ามันคือบ้านของสัตว์ป่าคุณบุกรุกบ้านเขาตั้งแต่ต้น แล้วเมื่อวันหนึ่งเมื่อเขามาทวงคืนด้วย การใช้กฎหมายเนี่ย ถ้า เรามีคุณธรรมจริยธรรมจริงๆมันควรจะยอมรับความถูกต้องได้
ปัญหาการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติไม่ได้มีแค่เฉพาะในป่าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงพื้นที่อุทยานแห่งชาติในทะเลด้วยที่เคยฮือฮาเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วหนีไม่พ้นรีสอร์ทสามแห่งที่ตั้งอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวกลางทะเลใกล้กรุงเทพเกาะยอดนิยมของชาวไทยและชาวต่างชาติที่กว่าจะเรียบร้อยก็กินเวลานานเป็นสิบปีจนกระทั่งรัฐมนตรีในขณะนั้นต้องถือค้อนเดินนำเข้าไปทุบเอง
แค่เสม็ดเนี่ยสามหลังอ่ะ โอ้ใช้เวลาเป็นสิบสิบปีนะ กว่าจะรื้อถอนออกไปอ่ะ
ที่เสม็ดเนี่ยมันศาลสิ้นสุดแล้วจบไปหมดแล้วศาลที่กงนิกาให้ลงรื้อถอนแต่ผู้ประกอบการเขาก็เตะถ่วงไปเตะถ่วงมาคราวนี้เขามีหนังสือมาถึงผมว่าจะรื้อเอง คราวนี้เอาช่อแกนวิวเนี่ยเขารื้อเองก็รื้อจริงๆเอาช่อแกนวิวของเจ้าของเขารื้อออกไปหมดแล้วเหลือเนี่ย มุกเสม็ดพลอยเสม็ดเนี่ยเขาจะรื้อให้สิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดตุลาผมก็มาเอะใจทีหลังโอ้เขารอเราเกษียณ จบ สิบหกจุดสามศูนย์ น วันที่สามสิบเอ็ดผมเนี่ยในฐานะเอาละพิทักษ์ป่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายหรือถอนและทางทะเลมันรื้อลำบากเครื่องจักรกลมันเข้าลำบากเขาจะรื้อเองเขารื้อไป ปรากฏถึงเวลาไม่รื้อ ไม่รื้อก็ตอนหลังนี่มารื้อตอนหลังรัฐมนตรีมาก็เอาพิทักษ์ป่าไปก็จบ
และในตอนนี้มีอีกหนึ่งปัญหาที่ยากยิ่งกว่าทับลานและเสม็ดเพราะอำนาจของกฎหมายมาตรา ยี่สิบสอง เข้าไปไม่ถึง
ภูเก็ตเนี่ยก็ดังต่อเนื่องกระทั่งวันนี้ยังไม่จบไม่สิ้นคือทำที่นั่นน่ะมันทำลำบากเพราะมันมีหลักฐาน ต่างกันนะทับลานเนี่ยเป็นที่ปากเปล่า ไปมีเจ้าของแต่ถึงเวลาก็ปฏิเสธไง วันนี้ทับลานอีกสามร้อยกว่าคดีเนี่ยใช้มาตรายี่สิบสองได้หมดเลยแต่ละพื้นที่มันไม่มีบ้านก็มีมีเฉพาะสวนเกษตรก็มีที่ปากเปล่าก็มีไง แต่วันนี้ที่ภูเก็ตเนี่ย มีโฉนดแต่โอนกันถึงรายที่ห้าแล้ว คราวนี้โอนรายที่ห้าเนี่ยผู้รับซื้อที่หลังเนี่ยไม่มีความผิดนะ แต่ไอ้คนออกโฉนดมีความผิดมันก็ดุมเม็ดมันก็ผิดหมดเม็ดแรกผิดก็ไล่กันไป ผมจับเนี่ยจับรายแรกนะมีทั้งอดีตรองผู้ว่านะพงนายอำเภอทั้งหลายอ่ะ รู้สึกจับสิบเอ็ดคดี มูลค่าเกือบสองหมื่นกว่าล้านนะให้ไปสู้กันในศาลเนี่ย
จากการคิกออฟรื้อรีสอร์ทรุกพื้นที่ที่อุทยานแห่งชาติทับลานในวันนั้นส่งผลต่อเนื่องมายังอุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าหมู่เกาะเสม็ดและกำลังขยายผลสู่อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตในตอนนี้แสดงถึงความพยายามในการทำงานอย่างต่อเนื่องของเจ้าหน้าที่รักษาอุทยานแห่งชาติผู้พิทักษ์ป่าผู้พิทักษ์ทะเลที่เกี่ยวข้องและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้มีอำนาจจะเอื้อมมือเข้ามาจัดการในเรื่องนี้อย่างเด็ดขาดก่อนที่พื้นที่อุทยานแห่งชาติจะคงเหลืออยู่แค่ในแผนที่เท่านั้น